โยมอุไรวัน กราบนมัสการเจ้าค่ะเห็นจิตมีความโกรธ จะให้ทำอย่างไรคะโกรธอยู่ จิตก็รู้ว่ากำลังโกรธ ถ้าถอยออกมา จะเป็นข่มจิตหรือเปล่าเจ้าคะ <laughs> จิตมีความโกรธจะทำอย่างไร โดยหลักการก็คือแค่รู้แค่ดู นี่ โกรธอยู่จิตก็รู้ว่ากำลังโกรธ จริงๆโกรธอยู่ จิตรู้ว่ากำลังโกรธเนี่ยนะ ถ้ารู้จริงถ้ารู้ว่าจิตมันโกรธนะ จิตที่รู้เนี่ย ถ้ารู้ด้วยใจเป็นกลางจิตรู้ก็จะไม่โกรธใช่ไหม ลองนึกตามนะ จิตโกรธ แล้วถ้ารู้นะจิตที่รู้ถ้ารู้ด้วยใจเป็นกลางจิตที่รู้นี่ไม่โกรธ ไอตอนที่รู้เนี่ย ก็ไม่ใช่จิตที่โกรธ สมมุติว่าโกรธในฮอนกฮูกนะ ในฮอนกฮูกยืนอยู่ตรงนี้คุยกันอยู่ เราก็โกรธในฮอนกฮูกขณะที่โกรธในฮอนกฮูกเนี่ยจิตมีในฮอนกฮูกเป็นอารมณ์ แล้วก็โกรธ ในขณะที่โกรธก็จะบอกว่าในใจก็รู้สึกว่าในโกรธในฮอเนี่ย ไม่ดีพูดไม่ดีกิริยาอาการไม่ดีทำไม่ดี ควรที่จะโกรธ โกรธไปแล้ว แต่จิตรู้นะไม่รู้ในฮอนะรู้จิตเมื่อกี้นี้ เนี่ยถ้ารู้ด้วยใจเป็นกลาง ความเป็นกลางหมายความว่ารู้เฉยๆไม่โกรธ มันจะมีแวบหนึ่งที่เป็นรู้และไม่โกรธ สังเกตตัวนี้ก่อนนะนี่แต่ถ้า จิตรู้นั่นเองกลับกลายเป็นว่าไม่ชอบ จิตที่โกรธนี้ ก็กลายเป็นโกรธไอ้จิตที่โกรธเมื่อกี้นี้ แต่มันโกรธคนละตัวกัน โกรธอันนี้คือโกรธในหอแต่พอรู้จิตที่โกรธแล้วไม่ชอบกลายเป็น จิตนี้โกรธจิตเมื่อกี้นี้ มันความรู้สึกก็เหมือนโกรธตัวเอง โกรธตัวเองที่โกรธเขาเมื่อกี้นี้ เหมือนโกรธไม่ดับเหมือนกันนะ อีกแบบหนึ่งคือโกรธในหอ แล้วก็รู้นะ แล้วก็ไวมากจิตรู้ก็ดับแล้วก็ยังมองเห็นในหออยู่ เป็นก็ ความรู้สึกก็คือรับรู้อยู่ว่าในหอมีแล้วก็ในหอเลว แล้วโกรธในหอ แล้วมีรู้ขึ้นมาแวบหนึ่งแล้วก็ รู้นี่ก็ดับไปกลายเป็นจิตใหม่ยังเห็นในหออยู่ อย่างเงี้ย โกรธต่อ รู้มาแวบเดียวแล้วไม่ทันเห็น นั่นในฮอยังยืนอยู่เนี่ยก็เลย มันแล้วมันยังไม่ยอมหยุดพูด <laughs> สมมตินะก็ <laughs> โกรธต่อ จริงๆมีรู้ขึ้นมาแวบนึงแล้วไม่ทัน แล้วในฮอยังอยู่นี่ ลองสังเกตดูนะมันมีแวบหนึ่งที่เป็นรู้ถ้ารู้ได้จะเป็นกลางนะ มันจะมีแวบหนึ่งที่ไม่ใช่โกรธ แต่เนื่องจากในฮอยังอยู่ก็เลยดูในฮอต่อแล้วก็โกรธในฮอต่อ นี่ลองทำอย่างนี้นะ พอรู้ขึ้นมาแล้วเนี่ยทำสมถะสักอย่างก่อน ก่อนที่จะ ไปรู้ที่ในหอก็คือ หายใจ หายใจคือทำสมถะใช่ไหมรู้ว่าโกรธในหอแล้วรู้โกรธหายใจสักทีทำสมถะ ในหอยังอยู่ก็รู้ในหอแล้วโกรธต่อมันจะเห็น ความเกิดดับชัดเจนขึ้น แต่ถ้ารู้แล้วก็เห็นในหอต่อเนี่ยนะมัน แยกแทบไม่ออกเพราะว่ารู้มันสั้นมาก นี่กรณีที่ถ้ารู้แล้วจะถ้ารู้จริงนะ อีกแบบหนึ่งคือรู้ไม่จริงคือรู้ในรู้นั่นเองเป็นโกรธ <laughs> มันก็เลยเป็น โกรธซ้อนโกรธแล้วก็เหมือนโกรธไม่ดับ รู้ในหอแล้วโกรธรู้จิตเองก็โกรธโกรธจิตตัวเอง แล้วก็เป็นจิตรู้ในหอต่อเลยมันก็กลายเป็น โกรธเนียนไปเลย <laughs> อารมณ์เปลี่ยนแต่โกรธเนี่ยคือโกรธต่อประมาณนี้นะครับ ลองทำอย่างนี้นะ โกรธในหอโกรธไปแล้วเนี่ยนะพอรู้ทันเนี่ย ทำสมถะสักนิดหนึ่ง หายใจแล้วก็เห็นก็อีกมันจะเห็นเลยว่า เมื่อกี้ที่หายใจอยู่เนี่ยนะไม่ได้โกรธ พอ เห็นในหอมือหรือว่าได้ยินเขาพูดอีกคำอ๋อพูดอีกแล้วเหรอฮะนั่นโกรธอีกแล้วครับ มันจะเห็นเกิดดับได้ง่ายขึ้นเพราะฉะนั้น วงจรเนี่ยให้ทำอย่าให้ขาดก็คือทำสมถะ หลงในกรณีนี้คือหลงไปโกรธแล้วก็รู้แล้วทำสมถะก่อน แล้วค่อยหลงใหม่ หลงไปโกรธใหม่ก็ได้ไม่ว่า แล้วก็รู้แล้วทำสมถะอีกแล้วก็หลงอย่างนี้นะ มันจึงจะเห็นกระบวนการเปลี่ยนแปลงได้ชัดเจนขึ้นแล้วไอ้ตอนทำสมถะเนี่ย นอกจากจะทำให้เห็น กระบวนการเหล่านี้เกิดดับเปลี่ยนแปลง ได้ชัดเจนแล้วเนี่ย ไอ้ตอนที่กลับมาทำสมถะเนี่ยมันจะเหมือนเป็นการ ชาร์จแบตคือมันเติมกำลังเพื่อไปเห็นปรากฏการณ์ต่างๆชัดเจนขึ้นนะ